กรีนอัษฎาพรเผยความรู้สึกหลังประกาศลดสัมพันธ์ธันวา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถึงแม้จะบอกว่ายังไงแฟนๆก็เป็นห่วงไม่ได้อยู่ดีสำหรับนักแสดงสาวกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล ที่ออกมาประกาศปิดฉากรักกับแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักรที่คบหากันมากว่า 8 ปี เหลือคงไว้แค่ความเป็นเพื่อนที่ห่วงใยและหวังดีซึ่งกันและกัน และเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ได้บินกลับบ้านที่สปป.ลาวเพื่อทำบุญเลี้ยงพระ พร้อมกับครอบครัวและรดน้ำขอพรทำการล้างเท้าบุพการีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองในชีวิตภายหน้า ก่อนที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อทำงานต่อไป ต่อมากรีนได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมเผยความรู้สึกในใจและเล่าถึงสาเหตุที่ทำให้เลิกกัน ว่าเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ที่อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย และที่ใช้เวลามากว่า 8 ปี ก็เพราะพยายามที่จะปรับและประคับประคองให้ผ่านไปได้ในช่วงนั้น ล่าสุด วันที่ 5 พฤษภาคม 66 สาวกรีนได้โพสต์ข้อความอัปเดตความรู้สึกผ่าน IG ว่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วพร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วครับ ในโพสต์ดังกล่าวนี้ธันวาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ หัวใจ3ดวง ด้วยเช่นกัน ซึ่งมีแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะ มิตรภาพแบบนี้น่ารักค่ะ รักษาไว้นานๆนะคะ หรือเสียดายจังแวบแรกคือตกใจมากยังไงก็สู้ๆนะคะทั้งคู่เลย